พี่โปรจิ๊บก็จะมีจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วนะคะ เนี่ยพอหลังจากที่เราทาครีมยกกระชับเข้าไปเนี่ยค่ะ แล้วเราใช้กัวซานะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราต้องลงตรงนี้ก่อน ขูดบริเวณคอก่อน เพื่อเปิดท่อน้ำเหลืองนะคะ บางคนน่ะ ซื้อกัวซาไปแต่ไม่รู้เทคนิคนะคะ มันก็จะทำไม่ได้นะคะ คือมันจะไม่ได้ผลนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เก็บกรอบหน้านะคะ ดันขึ้นไปเฉียง 45 องศานะคะ ต้องทาครีมก่อนนะคะ ทุกคนอย่าปล่อยให้หน้าแห้งนะ เมื่อสักครู่พี่โปรจิ๊บทาครีมไปแล้วเนี่ยค่ะ ทำอย่างเงี้ย เก็บกรอบหน้าเราจะใช้ส่วนที่มันยาวนะคะ เสร็จแล้วพี่โปรจิ๊บก็จะแนะนำเทคนิคนี้ค่ะ ยกคางล่องแก้มจุดเนี้ยนะคะ ลากขึ้นไปนะคะ ต้องจับให้ถูกต้องวางมือให้ถูกต้องด้วยนะคะ พี่โปรจิ๊บจะสอนละเอียดมาก แล้วก็ทำแล้วได้ผลลัพธ์นะคะ จุดที่2มุมปากนะคะ เราดันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ มันจะได้ผลลัพธ์จริงๆนะ ถ้าเราทำถูกวิธี แล้วก็จุดที่3ร่องแก้มปีกจมูกเนี่ยค่ะ เราทำถูกวิธีแล้วเราจับแบบถูกวิธีวางมือแบบถูกวิธีนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยค่ะ มันได้ผลนะคะ เวลาใต้ตาเนี่ยอย่าลืมนะคะ เราใช้ครีมบำรุงผิวหน้าแล้วเราต้องใช้ eye cream ทาใต้ตาด้วยนะคะ พี่โปรจิ๊บก็จะมีตัว eye cream ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราใช้ eye cream นะ อันนี้มันมีหัวลูกกลิ้งเห็นไหมคะ พี่โปรจิ๊บก็จะกลิ้งไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กลิ้งส่วนของใต้คิ้วได้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บได้ บางคนกลิ้งเนี่ยจะรู้สึกมันกึดกึดกึดเลย มันเป็นก้อนไขมันนะคะ อันนี้คือหน้าสดนะ หน้าสดของพี่โปรจิ๊บนะ หลังจากกลิ้งเนี่ยเราก็ดึงตึงค่ะ แล้วเราก็ทาตารีดตาไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ รีดไปเนี่ยค่ะ บางทีมันจะเป็นก้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จับมือวางมือยังไงนะคะ คือบางทีถ้าเราน้องทำตามคลิปอะ ถ้าเกิดว่ามันดูเนี่ย ถ้าเกิดคนที่เขานวดหน้าเป็นอะ เขาดูแป๊บเดียวเขาจะรู้เลยค่ะว่าการวางมืออะมันเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดน้องอะอยากจะเรียนเพื่อลงทุนเพื่อดูแลตัวเองไปตลอดไปตลอดเลยนะคะ พี่โปรจิ๊บก็จะสอนเทคนิคการวางมือค่ะ มีรูดแค่นี้ค่ะ มันก็ยกขึ้นแล้วนะคะ มันเป็นศาสตร์อะค่ะ แล้วเรามันต้องมีเทคนิควิธีการกดจุดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่หัวตา ไปกลางตา ไปหางตา แล้วก็ลงน้ำหนักเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราวิดีโอคอลสอนกันแบบเป็น private นะคะ มันจะดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าพี่จะสอนการวางมือที่ถูกต้อง เทคนิคการยกยังไงให้ถูกต้องนะคะ แล้วน้องก็จะทำได้ถูกวิธีและหน้าน้องก็จะยกและยกขึ้นตลอดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีมันมีเทคนิคการใส่มืออย่างเงี้ยค่ะ บางทีน้องไปทำตามคลิป บางคนทำไม่ได้ผล เพราะว่าบางทีวางมือไม่ถูกนะคะ อันนี้พี่โปรจิ๊บก็เลยมาบอกในเพจนะคะ เมื่อวานพี่โปรจิ๊บก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวเรามาบอกน้องๆเทคนิคน้องๆในเพจดีกว่านะคะวันนี้นะคะ พี่โปรจิ๊บก็หวังว่าเราจะสวยไปด้วยกันนะคะ สวยแบบปลอดภัย สวยแบบไม่ต้องเสี่ยงนะเห็นไหมคะ แค่นี้ตาพี่โปรจิ๊บมันก็ยกขึ้นแล้วตาฝั่งเนี้ยค่ะ แล้วหน้าฝั่งนี้มันก็เรียวขึ้น แค่เราใช้มือยกนะคะ กับครีมคอลลาเจนนะคะ มันก็จะยกกระชับ แล้วก็มีเทคนิคการเก็บกรอบหน้าอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้มันบอกไม่หมด แต่ถ้าเกิดเรามาเรียนเนี่ยพี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะคะ วันนี้เราก็สวยไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาติดตามเพจพี่โปรจิ๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพี่โปรจิ๊บจะเอาความรู้